สวัสดีค่ะ ขึ้นรูปมาก็เป็นขนมไทย เกริ่นให้ผู้เขียน อยู่ต่างประเทศไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่คนไทยจะหางานทำ วันนี้เรามีอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจไม่เครียดมากแล้วก็สนุก สะดวกสบายกว่าร้านอาหาร มาก สามารถเตรียมไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอาชีพนั้นคืออะไรนะ วันนี้มารับมะพร้าวค่ะ โอ้โห มาไกลมาก มะพร้าวเขาเฉาะไว้แล้ว แล้วเขาก็ไม่เอา เขาพร้อมทิ้งมากเลยนะคะ เราก็จะไปทำเค้กมะพร้าวเนาะ
สวยนะเนี่ย
บัวลอยไข่หวาน ใช่ ดูสิ
ดู
เออเป็นใจกลางอัมสเตอร์ดัมเลยค่ะ แล้วก็นี่ดูรถคนรวยเท่านั้นนะคะ เพราะว่ารถคันเล็กๆแบบนี้ราคาสองสามแสนเลยนะคะ นี่เดี๋ยวดูบริเวณนี้ นี่คือน้องตานะคะ ตอนไปเอามะพร้าวหลังร้านมีน้องคนไทยหลายคนเลยค่ะ น้องคนที่ทำงานที่ร้านนี่แล้วเจ้าของร้านนี่เขาก็เป็นคนไทยนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ที่ล็อกประตูอ้าวไอชิกินแล้ว
ชิมหน่อยนะ
เออปิดประตูล็อก ดูรถนี่นะคะ ส่วนใหญ่เขาเรียกรถอะไรนะ เรียกรถอะไร
Smart
อ่าที่จอดง่ายแล้วเนี่ย
มันขับง่าย
เราไปดูด้านหน้าร้าน นี่คืออัมสเตอร์ดัมค่ะ บ้านเรียงแถวยาว ไปด้านนู้นเลย ร้านคุณเตอร์แปลว่าร้าน
นี่ไงผลไม้เนี่ยเขาเขาเอามาจากสวนสดๆสามสี่
นี่ไง โอ้นี่ไงลูก
ครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์ เนี่ยเห็นปะโอ้โหใช่
ลูกพรุน ลูกพรุน เชอรี่โอ้โหเต็มไปหมดเลย
เชอรี่ใช่ นี่ยังน้อยนะปกตินี่ถึงนี่ละได้
ถ่ายวิดีโอได้ไหมคะเนี่ย เออนี่ค่ะนี่เจ้าของร้านนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของร้านคนไทยนะคะ สวยด้วย แล้วก็ใจดีด้วยแล้วก็
เออน้องน้องตาก็สวยด้วยใจดีด้วยนี
นี่นี่นี่ นี่แต่ละคน
่
นี่นะคะ ดูลูกพรุนนี่ค่ะ
ไม้ชิมได้นะโอ้โหให้ญ่หวานเจี๊ยบ
โอ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อืมเหมือนกับทุเรียนบ้านเรานะธรรมดา
เอาไว้ขายเออเออ
ไม่เป็นไรชิมได้
นี่เนี่ยเนี่ยเจ้าของเลยนะคะ เรียกให้เราชิมเลยดูสิใจดีมาก ดูไวน์ดูของเราเลยได้โอกาสถ่ายวิดีโอ ขิงนี่เพราะว่ามีเมี่ยงคำมาให้หน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวได้ชิมเมี่ยงคำกัน
อืมอืม
ดูขิงสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ใครจะคิดว่าคนไทยนะคะ เป็นเจ้าของร้านขายผลไม้ที่เนเธอร์แลนด์โอ้ดิ
มะเขือมะเขือ
มะเขือ เดี๋ยวเราพาไปดูลูกนี้กัน อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
มะเขือเทศมาจากฝรั่งเศสค่ะ
โอ้ย มะเขือเทศมาจากฝรั่งเศสแล้วก็องุ่น
เออไปฝรั่งเศสเต็มเลยอันเนี้ย
องุ่นมาจากฮอลแลนด์อันนี้คือ
องุ่น อันนี้องุ่นฮอลแลนด์
ของคัดเลยอันนี้
แสดงว่ามันต้องแบบสมบูรณ์มากๆเลยลูกถึงได้โตขนาดนี้
ใช่เอาโตมาด้วย
นี่ค่ะดู
อืม
เราขายดีด้วยนะคะ ลูกค้ารอกันเต็มนี่ค่ะ อันนี้ลูกเขาเรียกไฟเคอร์หรือว่าลูกมะเดื่อ
ใช่ค่ะ fix
เดี๋ยวฟิกซ์
ไฟค่ะ
นี่ค่ะ
อืมอืม
นี่นะคะเอ้ย
ใหญ่มากอันนี้มาจากตุรก
อ๋อีนี่ของตุรกีใช่มีทุกคนเขาบอกว่าของตุรกีสวยแล้วก็กระเทียมโทนนะคะ อันนี้ก็มะเขือเทศ
โอ้
เอ่อเขาเรียกอะไรชะนีของเราแหละเนาะ
ใช่
นี่อาชีพหนึ่งของคนไทยในเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเห็นไหมคะ ทีแรกยังคิดว่าเขาไม่ใช่คนไทยเลยนะคะ เพราะว่ารู้จักกับผ่านกับน้องเขา แล้วก็เขาสั่งขนมค่ะ แล้วเขาก็ชอบขนมมาก แล้วก็จะมีสลัดบาร์ เดี๋ยวเราเดินดูสลัดบาร์กัน มีผลไม้ ขนมเต็มเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราหันมาดูทางนี้ เคาน์เตอร์สลัดบาร์ แล้วก็มี wrap นะคะ อันนี้ก็น่าทาน อันนั้นก็น่าอร่อย แล้วก็สำคัญคือคนไทยทำงานนี่เราดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าใครก็ได้มีอาชีพ ลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวดูนะคะ แล้วข้อสำคัญคือเจ้าของร้านใจดีมากค่ะ นี่กำลังบอกให้เรารอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตักสลัดให้ไปทานข้างทางด้วยแล้วดู นี่น้ำส้มในร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่ค่ะ ลูกค้ากำลังซื้อนี่แตงโมแบบว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ ดูแตงโมแตงโม อันนี้ก็มีซูชิ นี่ก็มีผลไม้ที่ใส่แบบนี้ไว้นะคะ ก็มีไส้กรอก เดี๋ยวเราไปดูอาหารที่เป็นถาดกัน อันนี้ก็เป็นพิซซ่านะคะ แล้วก็ผัก มีพริกด้วยค่ะแล้วก็เนเธอร์แลนด์เขาชอบกินก๊าซแบบเอ่อชีสแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็หลบๆด้วยนะเนี่ยชีสไว้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็สารพัดชีสเลยนะคะ เป็นแบบนี้เริ่มเลือกแล้วนี่เห็นไหมคะ หยิบเลยหยิบแบบไม่ต้องคิดแสดงว่าดี มีชีสหลายชนิดด้วยดิดูนะคะ ฮัลโหล เดี๋ยวเราไปยืนรอตรงนู้นกันดีกว่านะคะ ให้ลูกค้าซื้อของก่อน เราก็เกรงใจเกรงใจเนาะ แต่เขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร มะกอกดองค่ะ อร่อยมาก เป็นมะกอกสด เป็นส่วนของมะกอกสดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ส่วนอันนี้จะเป็นมะกอกที่ใส่กับพวกเครื่องเทศสมุนไพรต่อแป๊บนู่นชีก็มายืนรออยู่ข้างนอก นี่ด้านหน้าร้านแล้วก็เขาจะเลี้ยงสลัด แล้วชีก็กินผักไม่เป็นเนาะ เขาก็เอาเป็นสลัดผลไม้ให้ค่ะ ดูนั่น โอ้โหตักใหญ่เลยโอ้ยอันนี้ก็น่าทานมาก นี่คือคนไทยนะคะ หน้าตาดีด้วยใจดีด้วย ที่เอาอะไรไหม ส่วนที่ว่าจะชิมอันนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นสลัดบีทรูท แล้วก็สลัดผลไม้เขาจะให้ทาน น่าสนุกมากเลยค่ะ นี่คืออีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ตัวเองคิดว่าค่อนข้างดีมากๆค่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย ทุกคนดู ข้าวเหนียวมะม่วง น่าทาน อีกอาชีพหนึ่งนะคะ ของคนไทยที่แต่งงานกับคนฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่นี่ หลายคนก็โชคดีนะคะ หลายคนก็อาจจะต้องไปทำงานรับจ้างเป็นลูกน้อง อย่างเช่นน้องๆหลังบ้านเนี่ยจะมีคนไทยอยู่ประมาณ สี่ห้า คน ซึ่งเป็นคนช่วยตัดของทำงานตัดผักอยู่หลังบ้าน อุ้ย
Ja, zij maakt heerlijke Thaise toetje.
เนี่ย อย่าไทยสตุ๊กจ้ะ
Ja, ja, ik koningin uh, ja, van de Thaise toetje.
อย่า อย่า
Ook nog zeker.
อย่าออกหรอกค่ะ
Allo,
นี่นะคะ เขาก็เขินมากค่ะ เธอบอกกับลูกค้าว่าเราเป็นราชินีขนมไทย สรุปอันนั้นเอาไหม
เอาอะไรคะเอาอะไรอยากได้อะไร
ชีเขาอยากจะซื้อว่ามันคืออะไรอันนี้ค่ะ
อะไรจ๊ะ
อันนี้ค่ะ ช่วยอุดหนุน
อ๋อพายอะเหรอ
ใช่อะไรไม่รู้
อ๋อพายอันนาสปินาซี
เออเนี่ยชีกินได้เอาสิ
ผักอย่างเดียวที่กิน
เธอบอกลูกค้าว่าเราเป็นราชินีการทำขนมไทยที่อร่อยมาก เขินเลยหัวเราะเสียงดัง ผลไม้ดูสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ น่าทาน น่ารักมากๆเลย บอกว่าจะช่วยอุดหนุนก็ไม่ยอมบอกว่าวันนี้ปังเลยเลี้ยง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ความน่ารักของคนไทยในต่างประเทศนะคะ น่ารักมาก ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาแวะชมผักผลไม้แปลกๆของที่นี่นะ อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ฟักทองของที่นี่นะคะ แล้วก็แตงโม แคนตาลูป นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันละ นี่คือบริเวณนี้นะคะ จะดูเงียบเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงวันธรรมดา ถ้าเราเดินไปอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นช่วงกลางใจเมืองนิดนึงอ่ะ คนก็จะคึกคักหน่อย มีความสุขมากเลยวันนี้ที่ได้มา เดินกลับกันแล้วค่ะ แล้วก็ไปจ่ายตังค์นี่ค่ะ ค่าจอดรถแพงนะคะ ชั่วโมงละหกยูโรห้าสิบ แต่ว่าเราใช้แอปจอดรถค่ะ เพราะว่ามันคิดได้เป็นนาที เดี๋ยวเราต้องหยุดแอปก่อนนะคะ นี่คืออัมสเตอร์ดัมค่ะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะคะ ที่จอดรถ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ ไปกินอะไรในรถกันก่อนเนาะ ได้มะพร้าวมาเยอะแล้ว ชี้บายบายสิคะ ปั่นจักรยานมา เอ้า ดูรถแต่ละคันนะคะ เดี๋ยวให้ดู
ระวังระวังขวา
เห็นอยู่ถ่ายไป
ไปแล้ว
ถ่ายย้อนกลับไป เดี๋ยวดูรถแต่คันนะคะ คันเล็กๆๆๆมันเหมาะกับการจอดในเมืองเนาะ เดี๋ยวเจออันอื่น
มีตรงนู้นอีก
เดี๋ยวเจออันอื่นเดี๋ยวค่อยถ่าย
อุ้ยร่วง
เดี๋ยวค่อยๆ
ของกินร่วง
ไหนตรงไหนมีอีกไม่มีละ
ตรงนู้น
คันเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ตรงนู้นแต่ละ
แต่เราจะเลี้ยวขวานี่ดิ
เรา
ร้อยสิบข้างหน้านู้นเหรอ
ซ้าย ซ้าย มัมยังไม่เข้าในไอ้นี่เลย
ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวได้เวลาขนมะพร้าว ไปรับเนื้อมะพร้าวมานะคะ ก็ถึงบ้านเรียบร้อย เพราะว่าเขาเอาน้ำออกไปค่ะ เอาน้ำไปขายส่วนตัวเนื้อเนี่ย เขาไม่เอา ส่วนเราเนี่ยใช้แต่เนื้อมะพร้าวแบบทั้งหมด สามสิบหก ลูกค่ะ อุ้ยงานเข้าอีกแล้วค่ะ คิดว่าจะได้นั่งพักแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราขูดเนื้อมะพร้าวให้หมดแล้วก็เก็บเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ จะเอาไปกวนทำไส้ขนม หรือว่าจะเอาเก็บไว้ทำเค้กมะพร้าวอ่อนก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาไว้ทำคุกขนมก็ได้เหมือนกันค่ะ มะพร้าวนี้มาจากประเทศเวียดนามนะคะ ทีแรกเดี๋ยวกลับมาปุ๊บจะรีบทำวิดีโออื่นๆที่ถ่ายทำวิดีโอไปแล้วนะคะ มีกุยช่าย มีกะหรี่ปั๊บอะไรเยอะแยะเลย ไม่ได้อีกแล้วค่ะดู ได้มะพร้าวมาเยอะขนาดนี้แล้วมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องมาผ่าครึ่งแล้วก็ขูด ลองชิมดูแล้วอร่อยมากนี่ไม่ได้น้อยๆนะคะ เยอะมาก ตั้งสี่ลังเนาะแต่แบบโชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามะพร้าวลูกหนึ่งเนี่ยนะคะสี่ยูโรนะคะ เรื่อยๆหยุดไม่ได้เลยค่ะ หยุดเยอะมากเลย เนี่ยเอาไว้ทำเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ ถ้าเราไม่ทำเค้กมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำขนมไทยส่วนหนึ่งนะคะ ไส้ขนมใส่ไส้ ไส้ขนมเทียน แล้วก็ไส้ขนมต้มค่ะ เดี๋ยวเราลองมาขูดดูกันเนาะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะนี่ โอ้โห อ่อน อ่อนมาก อืม อร่อย เยี่ยมเลยค่ะ โห จะได้เยอะขนาดไหนเนี่ย แต่ว่าค่าน้ำมันรถไปเอานี่ตกพันกว่าบาทเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราได้มะพร้าวสวยๆ ไม่ต้องเสี่ยง เพราะเราจะเห็นข้างในเลย เดี๋ยวเราขูดให้หมดกันเลยค่ะ ผ่ามะพร้าวออกอย่างละครึ่งซี่ เขาผ่าด้านบนมาให้เราแล้วนะคะ เราก็แค่เอามีดสับข้างซ้ายกับข้างขวาแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อ ดูเนื้อนะคะ ขาวอ่อนนุ่มมากค่ะ แต่ว่าเรากำลังคิดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ